ในพระนามพระเยซู ลูกขอสั่ง ทุกอำนาจ ที่นำความเจ็บป่วย มาสู่ลูก จงออกไป จงออกไปจากร่างกาย จงออกไปจากชีวิตของลูก ลูกเชื่อในชัยชนะของพระเยซู ทุกอาการที่รุมเร้า ไม่ว่าจะมาจากอำนาจใดก็ตาม บัดนี้ลูกเป็นอิสระแล้ว ลูกชนะแล้ว ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู ลูกหายแล้ว ลูกหายแล้ว ในนามพระเยซู อาการเจ็บป่วย หายแล้วเขาชนะแล้ว ในนามพระเยซูอาการเจ็บป่วยหายแล้ว หายแล้วในนามพระเยซูในนามพระเยซูในนามพระเยซูหายแล้ว หายแล้วหายแล้วในนามพระเยซู หายแล้วหายแล้วหายแล้วขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซู ฮาเลลูยาขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนเอเมนเอเมน อ่ะพี่น้องลองลองเช็คดูในร่างกายมีอะไรที่รู้สึกว่าพระเจ้าได้แตะต้องไหมครับ มีใครที่อาการดีขึ้นมีใครที่ รู้สึกว่าเบา มีไหมครับ มีไหม อ่านะเดินมาพูดเป็นยังไงบ้าง มาโชว์ตัวหน่อยโชว์ความสวยหน่อย ก่อนหน้านี้เป็นไงครับ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือนมันเบา อืมเบาแล้วก็ไม่หายละดีใจละ
ก่อนหน้านี้มีอาการอะไรอ่ะ
มีอาการ ยืนยันเป็นไขมันความดัน
อ๋อความดันไขมัน ปวด ขอบคุณพระเยซูพูดนี้ขอบคุณพระเยซู
จะขอบคุณพระเยซู
ลูกหายแล้ว
ลูกหายแล้ว
ฮาเลลูยา เชิญครับ มีมีไหมครับ ใครที่รู้สึกว่าพระเจ้าแตะ และได้รับการรักษาเช็คดูก่อนเช็คดู คุณพ่อเป็นไงบ้าง ฮะ โล่งเหรอ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้เป็นไงบ้าง
เดินไม่ได้เลยอ่ะ ก่อนนั้นอ่ะ เมื่อกี้มาด้วยจำเป็นใครเห็นอาจารย์อ่ะ
มาด้วยเพราะความจำเป็นออกมา
จำเป็นที่อาจารย์ขับไล่จากพ่ออ่ะ
ตอนนี้เบาละ ก่อนหน้านี้คือปวดเหรอ
ตอนนั้นผมปวดอะปวด ปวดโยกไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนี้ รู้สึกว่าแขวนแล้ว รู้สึกว่าแขวน เบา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 ดีขึ้น
ขอบคุณพระเยซูพ่อขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซู
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เอเมน มีไหมครับที่รู้สึกว่าดีขึ้น อ่าแล้วน้อง
เมื่อกี้นี่รู้สึกว่าเจ็บท้องนะ แต่ตอนนี้นี่ผ่อนคลายลงค่ะ
ว้าว
ค่ะ
หายแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ก็พอเมื่อกี้อาจารย์พูดเนาะกับทุกคน แต่ของฟ้าจะเสริมลงไปอีกคือโรคลมชัก ให้พระองค์รักษา มันก็เหมือนมีว่า มันก็เหมือนมันบางสิ่งบางอย่างหลุดลอยออกไป ก็ขอบคุณพระเจ้าที่รักษาลูก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่กำลังเยียวยาลูก และตอนนี้ลูกก็ขอบคุณพระองค์ที่รักษาพี่น้องทุกคน แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่มาที่นี่ แล้วก็ขอให้เกียรตินี้เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามขององค์พระเยซูเจ้า อาเมนค่ะ